ปล่อยมือค่ะลองเอาใหม่ลองเอาใหม่
ค่ะ
นั่งลงค่ะ
อัญญา ทำแถวนี้เสร็จหรือยังคะ อัญญาทำอันนี้หรือยังคะ ทำเสร็จแล้วอัญญาต้องต่อแถวนู้นค่ะถึงจะได้ทำแบบพอพลอย
ทำยังไง อ่ะ ทำเองหนึ่งก้มคว่ำ อ่า เชอบัวค่ะให้เพื่อนทำก่อนค่ะแล้วปล่อยเอามือปล่อยจากแก้ว
ต่างได้ไหมคะ
เอามือปล่อยจากแก้ว
ต่างต้องเอามือจับตรงนั้นก่อนใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เอาไม่ใช่ดึงแก้วขึ้นมือปล่อยจากแก้ว
นั่นแหละ ความลง
ไหนลองทำอีกรอบนึงสิ
แล้วต่างก็ปล่อยมือจากข้างบนก่อนลูกแล้วก็จับในลักษณะใหม่นั่นแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็ปล่อยมือจากด้านล่าง นั่นแหละค่ะได้ไหมคะ โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
อืม
มากตรงมาก
อ่ะทำไงอึ๊บ คว่ำ
ไหนต่างลองวางซิครูเมย์อยากรู้ว่าเขาจะลอยหรือว่าเขาจะยังไงอ๋อ
ปล่อยแก้ว
หลุดเลย
อ่า ปล่อยมือไม่ต้องดึงค่ะไม่ต้องดึงแก้วปล่อยแก้วใช่ อ่ะแล้วก็ อ่ะเอาปล่อยมือแล้วข้างล่างหนูลองปล่อยสิลองเลื่อนสีดำออก เลื่อนสีดำออก
ค่อยๆเลื่อนนะค่อยๆเลื่อน
อ่ะแล้วหนูจะเป่ายังไง อ่ะเป่าดูสิ
เป็นไงซีเน็ตได้ไหม
ลองดูลองดูลองใช้ปากเป่าก็ได้ เออเห็นไหมอยู่ไกลๆก็เป่าได้อ่ะเป่าเป่าสิ เอาอีก เอาแรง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  เอาถึงไหมอ่ะ อ่ะลองดูอ่ะ สงสัยแรงไม่ถึง
แรงแรง
ไม่แรงไม่ถึง
แน่ๆเลยอ่ะทำไงนะให้แรงมันถึง เอออยากใช้หลอดอ่ะก็หลอดให้เลยค่ะ
ไม่หลอดนะครับ
อ่ะลูกแก้วนี่ค่ะลูกแก้วคะ
เชอบัวต้องรอนะคะถ้ารอไม่ได้เป่ายิงฉุบเลย เออ อ่ะ นี่ไง
โอ้
หมดแล้วเยี่ยมมาก
ดีมาก